ได้นอนทั้งเป็นเ <c oughs> อยู่เมืองไทยกี่วันเป็นเป็นนกเลยครับเชืเ่อไหมเวลานอนก็เนอนเ,เป็นเครื่องอย่างเดียวครับอย่างล่าสุดเนี่ยไปเกาหลีไปงานที่เกาหลีเสร็จเนี่ยเราก็บินกลับมาถึงประมาณแบบสี่ทุ่มนะและอีกเช้าหนึ่งแบบ,แบสี่ห้าเราก็ต้องออกไปยสี่ห้าต้นเดียวครับก็เรียกว่าใช้ชีวิตเป็นเครื่องช่วงนี้เราอยู่ค่อยๆได้อยู่ไทยครับอันนี้กไปทำงานไปทำงานหมดเลยครับเดือนนี้ก็จะบินเยอะมากจริงๆเดือนนี้ไปประมาณห้าถรือหกประเทศได้จริงๆมันปรับตัวยังไงบ้างกับการที่ต้องเตรียมตัวบินในแต่ละที่ในแต่ละงาน คือปรับตัวยังไงครับจริงๆผมก็ยังปรับไม่ค่อยได้เลยับเพราะว่าบานทีเนี่ยเราบินไปด้วยความที่เหมือนเราได้นอนบนเครื่องเยอะแต่ว่าเราลงไปเรายังมีความเหนื่อยอยู่ดีเราพยาอยามพยายามนอนเยอะๆเมอมีมีช่วงเวลาที่เราไ,ได้พักเราพยายามพักมา่สุด ตัวอย่างไรบ้างที่ต้องติดต่องานนี้ต้องเพิ่มวีดิบุ๊กทำงานเพิ่มเลยหมอถ้าเป็นด้านถ้าเป็นด้านการทํางานเนี่ยคือเราเราพร้อมเราเตรียมพร้อมแล้วเรารู้ดีเทลของการทํางานเนี่ยนัดอีเวนต์นั้นๆหรือว่านังานนั้นๆที่เราต้องไปทำอย่างไวครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของร่างกายเนี่ยบางทีมันเรื่องตามโซนที่มันเวลามันเปลี่ยนนะสมมติเราแบบเฮ้ยนอนมาแล้วไปถึงเนื้อมืดอีกแล้วนอนอีกแล้วหรออะไรงเี้ยครับผมก็พยายามมันเป็นอย่างขไรแบบป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยไหมแบบว่าแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยยังเลยครับยังดีอยู่ อาการเจ็ดแหลงมีบ้างเจ็ดแหลงมีบ้างคุณแน่นอนเลยครับมันเป็นอาการยังไงบ้างเวลาแบบต้องบินไปก็ไปคารีมไปคารีมอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันเป็นเรื่องของทม์โซนมากกว่าที่มันไม่ตรงกันนะครับคือบางทีอย่างที่เราเคยไปอย่างนิวยอร์กเนี่ยครับผมคือเราไปถึงที่นิวยอร์กปุ๊บเราลงเสื้อปุ๊บเนี่ยเราทํางานเลยทั้งานที่จริงๆคือมันคือแบบซีหนึ่งซีสองของที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องลงไปแล้วเราก็แต่งหน้าทํางานเลยนะครับมันก็อาจจะแบบเหนื่อยแล้วเราก็พยายามฝืนเพื่อที่จะได้ปรับให้ตรงกหลักไทม์ เฮ้ยจริงไปปรับได้ไหมปรับได้ไหมแต่ผมว่ามันต้องใช้เวลาของผมบางทีกันไปแต่ละประเทศแล้วมันแบบว่าช่วงเวลาอย่างอยู่แบบ2คืนอย่างเงี้ยตอนไปดีลหยอดอยู่แค่2คืนอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรับไปปุ๊บแล้วก็เราปรับกลับ้คนคนรู้สึกว่ามันเหนื่อยเสียใจไหมครับหรือว่าเายังไหวครับยังไหวได้เลยครับจริงมีคิดด้วยว่าเราอยากไปถึงกยากจะหยุดยาวสักห้าวันหน่อยไม่ใช่สองวันแล้ววันที่สามบินกลับอยู่ในตัวเที่ยว คือคือมันแล้วแต่โอกาสแล้วแงานตารางงานของเรามากกว่าเราคือถ้าเกิดว่าตารางงานเนี่ยมีงานทั้งหมด3วันยอย ạn, ะไรเงี้ยเราก็อยู่นานสอ,อ,องสามก็บินไปอีกประเทศนงึงแต่ว่าถ้าเกิดงานแค่วันเดียวเราก็จะพยายามไม่ได้เสียเวลากับประเทศนั้นมนากเพราะเราต้องไปทำาะไต่อชอบไหมชอบบินชอบอยู่นเพื่องไหมก็ก็เหนื่อยนิดน,น,นึงแต่ว่าก็สนุกดีเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว,ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไปเจอแต่ละประเทศ จริงๆหลยคนมองว่าเราไปเจอคนดังครก็เป็นคนดังไปเจอคนดังครับก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆคือเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเเออซเลบริตี้ของต่างประเทศเนาะเราได้แต่ติดตามเขาผ่านมีเดียผ่านสื่ออย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยพอมีโอกาสได้ไปเจอตัวเป็นๆคนจริงๆเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็รู้สึกว่า เริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าจะเข้าหายังไงชวนคุยยังไงก็ได้อยากไปเจอคนไหนที่แบบรู้สึกว่าประทับใจที่สุดพี่จี้ไหมที่ไหนที่แบบทับใจที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นี่นี่มาทับใจให้ทุกคนเลยนะเพราะว่าเราเห็นติดตามทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ประทับใจมากๆเลยน่าจะเป็นทรงชัย เขาค่อนนซึมากเลยครับแล้วก็เขาก็มาคุยกับผมเลยเลยเข้ามาหารายการเลยเข้ามาทำใจกันก่อนก็ประทับใจปีนี้เราคู่เนื้อเราคู่เพื่อนเวลายิงไห้รุ่นพ่ะก็เราอาจจะแบบใส่กางเยงครับคือแบบว่าเป็นหนึ่งคนที่แบบว่าประทับใจครับใช่ความเป็นกันเองใช่ความเป็นกันเองครับรื่องสุขภาพก็คือยังแข็งแรงไปได้อยู่ ยังแข็งแรงครับเพราะว่าดิ้นเทอร์ซี่และสมูทต์บินนี่เป็นะไรเพรามองว่าพอบินป่วยคือวิ่งก็จะป่วยชุดใหญ่แต่ก็คือแบบใช่ครับเหมือนเราใช้หนัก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 หนแล้วเราค่อยอดีตเราใช้แต้มบุญหมดแล้วหรอแต่ว่าแต่ว่าหวังว่าก็ต่อไปจะดีขึ้นครับเราก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอเพราะบางทีเราแบบ อย่างปีก่อนๆเราหักผมเราทำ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 เลยไม่ได้พักเลยแล้วมันก็จะจนมันร่างกายมันไม่ไหวแล้วมันก็ทีเดียวอะไรแบบนี้แล้ววันนี้จะบินไปไหนอีกหน่อยวันนี้หลังจากนี้จะมีไปอเมริกาอุ้ยปลอดได้ยังฮะยังไม่ประกาศพูดแล้วพูดแล้วก็เป็นแฟชั่นแฟชั่นโชว์ทางเวีนะครับนแฟชั่นโชว์ของพี่ ปีก่อนหน้าเนี่ยเราก็มีโอกาสไปแฟนโชว์ของกุกลนีเราก็เลยมีโอกาสได้ไปมงานกโบ์จริงๆกาทำงานต่างประเทศมันได้เก็บประสบการณ์มันได้กลับมาใช้ใีชิวนะคืออะไรบ้างก็จริงๆได้เยอะมากเลยนะครับเราได้เห็นวิธีการทํางานของเขาที่หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผมแม้กระทั่งจริงๆคือของที่มีผมมีโอกาสได้ไปถ่ายนะของวของฟิลิปปินส์หรมาที่ลาบองเขาสึกว่าเฮ้ยการทํางานเป็นรูปแบบที่เราสามารถนำปันำมาปกับใช้ในการทํางานของเราได้เยอะเลย ก็คือหาไม่ต้องเราแพงเลยเนี่ยใช่ผมว่าดีใจว่าในที่สุดผมก็ทายถูกแล้วนะรครับผมเป็นการคาดเดาคือเรามีการคิดไว้ละหนึ่งสองสามสี่าน่าจะต้องเป็นใครสักคนนั่นแหละเพราะว่าแบบ เราก็ไม่ค่อยได้ทําร่วมง,งานกับใครเยอะมากขนาดั้นอะไรอย่างาน,านี้นนครับก็เลยแพนไว้แล้วว่าต้องเ,เป็นแบบหแบบนึ่งสองสามสี่แ <c oughs> น่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพ <c oughs> อเราอยู่ในกาแพงแล้วเราได้ยินเสียงร้องปุ๊บเราก็ใชรเลยเพราะเราโอ<ห>้ <c oughs> <c oughs> ไม่นะน่ะเพราะว่าเราแบบได้ยนินเราเพิ่งผัดเพลงเขาไปเราเพิ่งมีเซนเอร์กเขาไปด้วยเ <c oughs> ดี๋ยวพอเซนเตอรจะมีแบบว่าอยากแบบตอบด้วยกันแบบจริงจังเลยนะแบบเพื่อนด้วยกันไปเลยอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็น่าสนใจมาก ล้อเขาในขนาดแบบน่าร like ักกับน่ารักไหมน่ารักมากเลยครับคือพี่เน่ก็จริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยถ่ายขั้นคูแล้วนะครับประมาสามสี่ปีแล้วเพราะว่าพี่เน่ก็อยู่ในซีรีส์ขั้นคูเหมือนกันครับก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้กลับเจอกันอืมความจริงทำไมก็เป็นแฟนๆจริงก็พู้ลงมากเลยนะแต่ว่าไอ้การร้องคันนี้มันจะเป็นการจิ้นได้ก็ ก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรเจกต์ในอนาคตที่น่าสนใจน่าติดตามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะดูมาด้วยแต่เราอยากไปดูนะที่ไปอีกอันนี้เราไปพร้อมกับมิกเราใช่ไหมที่ไปกับยังไม่ครบครับคิดว่าเดี๋ยวเรามีไปไต้หวันด้วยกันครับพี่นุ่ก็เดี๋ยวทุกคนก็รอติดตามแล้วก็มีอีกประเทศหนึ่งก็คือกัมพูชายังทุกคนจะได้เห็นคูด้วย ใช่ใช่แต่คือเป็นยังไงบ้างเลยคนเรีกเราก็อยากใิ่งที่เี่อ่ใทยบ้างครับผมก็ก็แล้วแต่โอกาสอนการว่าโอกาสจะมีให้เดตทำงานร่วมกันสองคนอีกหรือเปล่านครับแต่ว่าในส่วนตัวก็อยากร่วมงานกับที่เขาจะมาดูแล้วนกับือ็าชมว่าเราไปยังสออีครับว่าใครคนจบแค่ว่าแม้เขาจะไม่ใด้ที่ทยค จะมาเจอกันไหมอยู่บ้างห,หรือมีโอกาสที่เจอกันบ้างไหมอยู่ว่าอยูงไหอ๋อคือในคือในด้านส่วนตัวเราเราเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมอยู่ตลอดใช่ไหมครับเพรว่าเราจะไปนัดกิน,กนข้าวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเฮเหมือนเดิมครับแล้วก็อยู่ใน ในไอจีเราก็ทักซีเอ็นกันแบบว่ารีพลายสตอรี่กันตลอดนะครับก็เหมือนเดิมครับความสัมพันธ์เหมือนเดิมแน่นอนแ <c oughs> สดงว่าไบคิงก็ยังไถเรือกันใต่อ <c oughs> ตอะายคนมองว่าเป็นเดือดริเจน,น,นไม่ต้องนานกันอนไรแต่ตอนนี้ไปเรือก็ได้อยู่ครับผมก็ <c oughs> สําหรับผมก็คือยังเป็นพี่น้องที่มีความสุขที่สุดต่อไป <c oughs> แต่ภ <c oughs> าพก็ยังอยู่แน่นอนแน่นอนแต่มีใจหายเไราครังใจหายอยู่นะครับ ใจหายครับใจหายใจหายครับผมแล้วก็เราก็เคารพในการทำงานกันอยู่แล้วครับผมก็ต่อให้เขาจะเลือกในการเดินทางในเส้นทางกันทำไมเขาเป็นรูปแบบไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยยังไงความเป็นพี่น้องมิตรภาพของเราก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพราะการล่กมงานก็มีได้นไม่จะใย่ครับรถแบบพิเศษต้องก็เราจะอุ่รใจครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ่พีสนได้ได้